ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง การสำแดงถึงความดีงามของพระองค์ ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่า และทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะมีและเพลิดเพลินกับชีวิต และมีได้อย่างครบบริบูรณ์ จนเต็ม จนล้น ยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบ ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระองค์เสด็จมา เพื่อเราจะได้มีและเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ คุณไม่ดีใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือ พระองค์ทรงดำเนินชีวิตและสิ้นพระชนม์ และกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อดูว่าไม่มีสิ่งใดโกงคุณจากน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบที่พระองค์มีต่อคุณ ในสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สอง พระองค์ตรัสว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐาน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข ความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น ในข้อนี้ อัครทูตยอห์นได้บรรยายถึงความครอบคลุม ทั่วถึงความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ ซึ่งรวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีฝ่ายวิญญาณ วัตถุและทางร่างกาย พระเจ้ารู้ดีว่า ถ้าปราศจากสุขภาพที่ดี คุณจะไม่สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตที่พระองค์ประทานให้แก่คุณได้ ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงส่งเราไปรักษาคนป่วย การรักษาของพระเจ้าเป็นการสำแดงถึงความดีงามของพระองค์ กิจการบทที่สิบ ข้อที่สามสิบแปด ตอกย้ำความจริงนี้เพิ่มเติม ซึ่งกล่าวว่า คือเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรต ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์ และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมา และพระองค์เสด็จไปทำคุณประโยชน์ ด้วยการรักษาคนที่ถูกมารเบียดเบียน พระคัมภีร์แสดงให้เห็นว่า พระองค์สั่งแบบเดียวกันแก่เรา พระองค์ตรัสในมัทธิวบทที่สิบข้อที่แปดว่า จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย จงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้น จงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาด และจงขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆ ก็จงให้เปล่าๆ ลูกาบทที่เก้าข้อที่สองกล่าวถึงเหล่าสาวกว่า แล้วพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และรักษาคนป่วยให้หาย ฮาเลลูยา ลองนึกถึงเปโตรและยอห์นที่ประตูพระวิหารที่เรียกว่าประตูงาม พวกเขาได้พบชายคนหนึ่งที่เป็นง่อยแต่กำเนิดมาขอทาน พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่เปโตรกล่าวว่า เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด กิจการบทที่สามข้อที่หก ชายผู้นั้นซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เดินไม่ได้ก็หายเป็นปกติทันที จึงเข้าพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์นสรรเสริญพระเจ้า ฝูงชนที่ประหลาดใจกับการรักษาอย่างอัศจรรย์ ได้เห็นการสำแดงความดีงามของพระเจ้า ในตัวชายที่เคยเป็นง่อย พระเจ้าไม่ต้องการให้ผู้คนป่วย อ่อนแอหรือพิการ นั่นเป็นสาเหตุที่พระองค์ทรงส่งเราไป เพื่อนำการรักษาไปถึงประชาชาติ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันเป่าประกาศว่า ซาตานไม่มีสิ่งใดในตัวฉันเลย เพราะว่าฉันดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติ มีชัยชนะและมีชัยตลอดไปในพระเยซูคริสต์ ฉันเป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า มีชีวิตที่ป้องกันความเจ็บป่วย ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์